ตอนนี้ติดต่อคุณวัดได้เป็นที่เรียบร้อยมาฟังเรื่องราวของคุณวัดกันดีกว่านะครับสวัสดีครับคุณวัด
ครับสวัสดีครับพี่
ตอนนี้คุณวัดโทรศัพท์มาจากที่ไหนครับ
อ๋อตอนนี้ผมอยู่ประจวบครับ
อยู่ที่จังหวัดประจวบนะฮะทำอะไรอยู่เอ่ยนะตอนนี้
ใช่ครับ ผมเป็น artist นะครับเป็นช่างสักลาย tattoo ครับ
สักลายแทททูเหรอ
อ่าใช่ครับ
อ๋ออยู่ที่ไหนอยู่ที่หัวหินหรืออยู่ที่ชะอำครับพี่
ใช่ครับอยู่หัวหินครับ
อยู่ที่หัวหินเลยแล้วลูกค้าเยอะไหม
ก็ดีครับช่วงนี้ลูกค้าเยอะหน่อย
เนาะหน้าร้อนนะคนก็ต่างชาติก็ไปเที่ยวกันเยอะเนาะ
อ่าใช่ครับ
ใช่เลยอ่ะคุณวัดเดี๋ยวพักเรื่องงานไว้ก่อนเดี๋ยวตอนท้ายจะแอบถามว่าผมเนี่ยอยากสักมากเลยนะแต่ไม่เคยกล้าสักทีเลยนะฮะคุณวัดครับเรื่องนี้เนี่ยนะฮะเกิดขึ้นที่ถนนสายหนึ่งในพัทยานะพัทยาเหนือกลางใต้หรือยังไงครับพี่
ครับผม เออใช่ มันเป็นเขตติดต่อระหว่างพัทยาจะวิ่งไปสัตหีบอะครับ
อ๋อก็ไปนอกเมืองแล้วผ่านสวนนงนุชไปทางนู้นนะเนาะ
ยังไม่ถึงครับแต่มันเป็นเส้นที่ว่ามัน คือช่วงระหว่างนั้นนะครับแต่มันเป็นเส้นแบบว่าเข้าหมู่บ้านเข้าอะไรอย่างงี้
อืมอ่ะผมพอนึกแถวแถวนั้นออกครับมา
ครับที่ อ่าใช่ครับ
คุณวัดครับเรื่องราวทั้งหมดเป็นไงเมื่อ10 ปีที่ผ่านมาไหนลองเล่าให้ผมฟังหน่อยสิครับ
ครับผมเอาเดี๋ยวผมจะบอกพี่อย่างนี้ก่อนคือ
ครับ
ก่อนหน้านี้นะครับช่วงประมาณสมัยที่ ผมเป็นวัยรุ่นอยู่
อืม
เวลาเราเที่ยวกันนะผมก็จะแยกเที่ยวกันระหว่างกลุ่มผู้หญิงกับกลุ่มผู้ชายที่ว่าเป็นแฟนกันอะไรเงี้ยครับ
ครับ
เรา ระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงนะเราจะแยกกันเที่ยวเพื่อมันจะได้สนุกและอะไรเงี้ยมันจะได้แบบเป็นกันเองมากกว่าอะไรเงี้ย
อืม
แล้วทีเนี้ย เราเข้าเรื่องเลยนะครับพี่
ครับ
แล้วทีเนี้ยผมก็เป็นกลุ่มผู้ชายเนี่ยเราก็จะนั่งนั่งนั่งดื่มนั่งกินกันอยู่อีกร้านหนึ่ง
อืม
เพื่อ แล้วเราก็นั่งกันไปเรื่อยๆจนสักพักหนึ่งเริ่มสักประมาณ ตีหนึ่งอะครับตีหนึ่ง
อืมฮึ
นิดๆเกือบจะตีสองแล้วไม่แน่ใจนะเว้ย
ครับ
แล้วฝนมันเริ่มตก
อืมฮึ
เริ่มลงเม็ดปล่อยๆเราก็ได้โทรหากลุ่มผู้หญิงเนี่ยที่ไปเที่ยวคนละที่กันนะว่าให้กลับมารวมกันที่นี้ที่ร้านนี้เราจะนั่งรออยู่ตรงนี้เพื่อจะ
อืม ครับ อืม
ให้ผู้ชายเนี่ยเป็นคนขับรถกลับบ้าน
อืม
ผู้หญิงให้นั่งซ้อนใครไปก็ได้ที่เป็นเพื่อนหรือเป็นแฟนกันกลับอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วทีเนี้ย พอมาถึงตรงนั้นเสร็จปุ๊บเราก็ อยู่กันประมาณ8-9 คันนะครับพี่
ครับ
ก็เยอะอยู่เหมือนกันประมาณ16 คน17 คนได้
อืม อืม
ทีเนี้ยผมก็ ในเส้นทางระหว่างทางกลับบ้านเนี่ยมันจะมีทางรถไฟตัดผ่านอยู่ในช่วงกิโลแรก ผมจะอธิบายก่อนว่าทางวิ่งเข้าบ้านเนี่ยก่อนจะเข้าไปในซอยบ้านเนี่ย
อืม
มันจะใช้ระยะทางประมาณ6 กิโลถึง7 กิโลครับ
โอ้โห
ถึงจะถึงหมู่บ้านที่อยู่กับเพื่อนนะครับที่เป็นกลุ่ม
อืมอืม อ่าฮะ
ที่เรารวมตัวกันบ่อยๆพอเราขี่เข้ามาถึงทางรถไฟอะครับ
อืม
พอขี่เข้ามาถึงทางรถไฟเพื่อนผมที่ขับนำมาคันแรกเนี่ย
อือฮึ
เขาเปลี่ยนให้แฟนเขาเป็นคนขับ
ครับ
จอดเลยทางรถไฟไปประมาณ5 ถึง 10 ก้าวเนี่ยเขาจอด
อืมอืม
พวกเราที่ขี่ตามหลังมาเราเห็นเราก็ประมาณว่า ใช้แบบคำศัพท์กับเพื่อนกันนะครับพี่ก็คือประมาณว่า
อือฮึ
เฮ้ย ไอ้ นามสมมุตินะครับเพื่อนผมก็คือเฮ้ยทำไมเอมันเป็นอะไรวะทำไมถึงเปลี่ยนให้แฟนขับรถโอ้มันไม่แมนเลยว่าฝนตกยังให้แฟนขับอีกอะไรเงี้ย
อืม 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 ครับ
แล้วทีนี้เราก็ขี่ตีคู่กันไปเรื่อยๆไม่ได้สนใจอะไรครับ
อืม อือฮึ
พอผ่านไปสักกิโลเมตรหนึ่ง
ครับ
เราเห็นอาการแปลกๆของ แฟนที่เป็นผู้หญิงที่เขาให้มาขับแทนนะ
อืม
เขาชี้ให้ดูว่า ดูหน่อยว่าเอเป็นอะไรไม่รู้พี่ช่วยดูหน่อย
อืม
ช่วงตอนที่เราแบบขี่กำลังจะประกบคู่กัน
ครับ
แต่เราไปกันเยอะครับมันประกบได้ไม่หมดเพราะว่ามันเป็นรถทางสวนเลนพี่พอจะนึกออกใช่ไหมครับ
อืมอืม นึกออกครับ
แล้วคันหน้าๆเนี่ยจะมีผมแล้วก็เพื่อนอีกสักคันสองคันที่เราขี่ตีคู่กันมา
ครับ
แล้วเราเห็นอาการอ่ะเราก็เลยเทียบเข้าไปใกล้เพื่อนเลยแล้วเราได้ยินเพื่อนพูด
อือฮึ
ประมาณว่า ขอโทษนะครับพี่พูดประมาณว่าอย่าดึงกู
ครับ อืม
ประมาณอย่าดึงกู
อืม
กูไม่ไหวอย่าดึงกูพูดอย่างเงี้ยพี่
อืมอืม
ด้วยความที่ตอนแรกเราก็คิดว่ามันแค่แบบว่าให้แฟนเปลี่ยนให้แฟนขับแต่จริงๆแล้ว มันไม่ใช่ไงครับ
อืม
มันเป็นเพราะ เขาเอาหน้าของเขาเนี่ยเข้าไป ใส่เสื้อยืดคอกลมใช่ไหมครับก็เอาหน้าของเขาอะซุกเข้าไปในคอเสื้อ
อืมอืม ครับ เออ
แล้วมืออีกข้างนึงอะซุกเข้าไปในเสื้อข้างหน้าที่เป็นท้องของเขาข้างหนึ่ง
อืมอืม
แต่แขนอีกข้างหนึ่งอะ
ครับ
มันไพล่หลังอยู่อะแล้วมันดึงมาไม่ได้ที่ไพล่หลังแต่แบบห่างจากหลังนะครับหน่อยนึงเหมือนมีใครจับแขนเขาข้างหลังอยู่อย่างเงี้ย
อืม อืม อือฮึ ครับ
พอเรารู้แค่นี้เราเห็นอาการเอ้ยแสดงว่ามันเป็นสิ่งที่เรา ใช่ละมันต้องเป็นผีเป็นวิญญาณอะไรเงี้ย
อืม
แล้วทีเนี้ยก็ พอเรารู้แค่นั้นนะครับพี่พอเรารู้แค่นั้นไฟทางอะ
อือฮึ
ระยะไฟทางที่มันจะมีห่างกันสักประมาณ50 เมตร ต้นหนึ่ง
อือฮึ
ที่เป็นเสาไฟทางนะครับ แต่ระหว่างทางมันจะไม่มีบ้านคนเลย
ครับ
น้อยมาก และช่วงมันมีอยู่ช่วงเข้ากิโลเมตรสักกิโลเมตรที่3นะครับ
อือฮึ
คือเราจะเห็นเลยว่ามีผู้หญิงนะเกาะเพื่อนไป
เห็นเลยเหรอ
ใช่ครับเห็นเลย
อืม
แล้วคันหน้าๆเนี่ยก็จะขี่มาแล้วเราบางทีเราก็จะเบาชะลอรถเพื่อไปบอกกับรถคันหลังว่าเอ้ย
อืมอืม
มันมี อะไรเกาะเพื่อนเรามานะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วมันก็จะเห็นตลอดทางพี่
ครับ
เห็นแบบ เห็นเอาง่ายๆที่เห็นจนเกือบจะ คือเห็นมาเรื่อยครับ แต่ช่วงที่เขาขี่ออกจากไฟที่มันเป็นระยะปลายทางเนี่ยมันก็จะ
อืม อืม
เห็นนะแต่พอเข้าไฟปุ๊บจะหายเลย
มันก็จะหายไปนะครับแล้วพอเราบอกเพื่อนอย่างงี้แล้วเพื่อนๆเขามีปฏิกิริยาอะไรยังไงบ้างอะครับ
ครับ ทุกคนแบบมีอาการแบบมึนๆกันนิดๆพี่ก็คือแล้วเราไปกันเยอะอะ
เออ
เราก็พูดด้วยความสนุกสนานเฮ้ย เป็นเดี๋ยวถ้าเป็นคือพูดกันพูดเล่นกันนะพี่ชั่วโมงนั้นมันอยู่กันเยอะเราก็ไม่ได้กลัวอะไรเราก็ประมาณว่า
อืมๆ อืม อืม ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าเป็นเอ้ยเป็นเนี่ยผีผู้หญิงนะเพราะว่าเพื่อนผมนี่ผมยาวถึงหลังเนี่ยแต่ปกติจะเป็นผู้ชายผมสั้นตัดผมรองทรงธรรมดาเนี่ย
อืม อืมๆ ครับ
แต่เราเห็นเลยว่าเพื่อนเราผมยาวถึงหลังเลยฮะ
อืม
เราก็เลยพูดกันว่าเพื่อนผมคนหนึ่งที่ว่า
อืม
ออกจากทะลึ่งทะเลนหน่อยจะบอกว่า
ครับ
เฮ้ยเป็นผีผู้หญิงแล้วเดี๋ยวถึงบ้านก่อนถึงบ้านก่อนเดี๋ยวเล่นเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม ครับ
<laughs> แล้วมันก็ไปเรื่อยๆครับไปจน
เออ
มันตื่นเต้นด้วยตกใจด้วยมันบวกกันนะครับพี่ด้วยขี่ตามหลังเพื่อนไปแล้วเราก็ไม่กล้าที่จะแซงเพราะเราขี่เหมือนเป็น
อืม
backup ให้เพื่อนนะครับเพื่อว่าดู
อืมอืม
กลัวเขาจะเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่ถามวัดได้ไหมครับว่าแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยไปจนถึงตรงไหนอะครับ
ถึงบ้านเลยพี่
ตามไปถึงบ้านเลยเหรอ
ใช่ถึงบ้านเลยครับ
เออ อะฮะ
แล้วทีนะเดี๋ยวผมจะบอกว่า
อืม
พอถึงบ้านนะ
ครับ
ผมก็ถอดพระที่ผมนับถืออยู่ที่ผมแขวนตลอด
อืม
คล้องให้กับเพื่อนที่ว่าเป็นแล้วฝนมันก็ยังตกไม่หยุดนะครับพี่บรรยากาศมันได้มากฝนมันตกตลอดทาง
ครับ อืมๆ อืม อือฮึ
แล้วทีนี้ผมพอถึงบ้านปุ๊บผมก็ถอด พระที่อยู่ที่คอเราเนี่ย
ครับ
คล้องคอให้เพื่อน
อืม
แล้วเพื่อนก็ตอบเราออกมาว่าแบบเพื่อนพูดกันนะครับพี่
เออๆ
ประมาณว่าเฮ้ย กูไม่ได้เป็นไรนะเว้ยแต่เมื่อกี้เนี่ยไม่ไหวจริงๆว่ะเขาจะเอาให้ร่วงให้ได้เลยเขาจะดึงให้ตกให้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
เหรอเออ
ใช่ครับ
เท่ากับเพื่อนก็คือ พูดง่ายๆระหว่างที่ขับมาก็พยายามที่จะสู้กับผีอยู่ตลอดเวลา
ใช่ครับมีสติตลอดเวลา
โอ้โฮทำไมถึงไม่จอดรถล่ะถ้าอย่างงั้นน่ะโอ้โฮอันตรายมากเลยเนาะ
จอ ดไม่ได้ครับแต่เราไม่ได้ขับเร็วนะครับพี่แล้วแฟ
อืม อืมๆ
นเขามันเป็นรถที่เมื่อก่อนเราแต่งรถกันก็จะไม่ได้ใส่กระจกมองหลังอะไรเงี้ย
อืม
แล้วแฟนเขาก็ไม่กล้าที่จะหันกลับไปมองนะกลัวว่าหันไปแล้วเจอแล้วจะทำให้ เกิดอุบัติเหตุกันทั้งคู่อะไรเงี้ย
อือฮึ ครับ อืม
เราก็เลยขี่ประคองหลังกันไปจนถึงที่บ้านเลย
ครับ
พอเข้าเขตบ้านปุ๊บเพื่อนผมก็บอกว่าเฮ้ยไม่ได้เป็นไรจริงๆนะแต่เมื่อกี้ไม่ไหวจริงเพราะว่าเขาพยายามจะดึงให้ร่วงให้ได้
อืม อืม อืมอืม
แล้วทีเนี้ย ผมก็คิดกับเพื่อนที่ว่าในกลุ่มพอรถจอดเสร็จปุ๊บใช่ไหมพี่
ครับ
ต่างคนก็ต่างเดินเข้าบ้านเลยบ้านเพื่อนคนนี้แหละว่ามันเป็นจุดที่ผมนั่งรวมตัวกันที่นั่นก่อนจะออกไปไหนต่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม อือฮึ
ก็แล้วก็คิดกันกับเพื่อนในกลุ่มเอ้ย แล้วถ้าเข้ามาถึงบ้านแล้ว มันหายอ่ะ
อืม
แล้วที่เกาะมา สรุปแล้วตอนนี้อยู่ตรงไหนอะ
อืม
ผมก็เลยใช้วิธีแบบ ที่ทั่วไปครับ เพื่อนที่บวชเรียนมาก็บอกว่าลองมองห่างตานะถ้ามีอะไรเงี้ยเราจะสัมผัสได้
อืม อืม
แล้วก็มีเพื่อนผู้ชายที่ว่า ยืนอยู่หน้าบ้านด้วยกันประมาณ 5-6 คน
อืม
ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม
อืมอืม
ก็เลยว่า เอาอย่างนี้แล้วลองมองดูแล้วมีเพื่อน2 คนนะครับเขาสังเกตได้เขาบอกเฮ้ยใช่เห็นจริงๆอะมองห่างตา
ครับ อืม อืม อืม
แต่ผมเป็นคนที่มันเห็นอะไรยากอะ
ครับ
ผมก็เลยไม่เชื่อผมก็ลองทำตามที่เขาบอกดู
อืม
แต่มันก็ไม่เห็นนะพอดีมีเพื่อนคนหนึ่งอ่ะ เขาเดินออกไป ฉี่ไปปัสสาวะที่เป็นผู้ชายนะครับเขา
อืม ครับ
ก็เดินลุยฝนไปเลยไปปัสสาวะไปฉี่อยู่ตรงโคนต้นไม้ต้นมะม่วงต้นหนึ่งที่ว่า
อืม อืม
ห่างจากตัวบ้านไปประมาณ50 เมตร
อือฮึ
แล้วเขาก็บอกเขาก็เดินกลับมาเขาบอกว่าเฮ้ยใช่อ่ะ
อืม
ผู้หญิงแน่นอนเพราะตอนที่เขากำลัง ฉี่อยู่อ่ะมันมีเสียงผู้หญิงมาโหยหวนข้างหูเขาแบบว่าแบบ เสียงเหมือนลมพัดแบบเสียงแบบ
อืมอืมอืม
อย่างเงี้ยพี่ เขาก็เดินกลับเอาแสดงว่าก็ยังอยู่แถวนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับอือฮ
ก็เลยตัดสินใจมองผมก็มองลอดหว่างขาทำทุกวิธีครับเพื่อจะให้เห็น
ึ อืม
แต่ทีเนี้ยมันมีน้องสาวผมคนหนึ่งน้องสาวที่ว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกันแล้วสนิทกับผมเนี่ย
อืม ครับ
ก็ออกมาบอกว่าเอ้าแล้วจะไปยืนกันทำไมแล้วเขาก็ร้องไห้ขึ้นมาว่า
อืม อืม
แล้วเอ้ยทำไมพวก ไม่เห็นเหรอ ว่าเขายืนอยู่ตรงนั้นน่ะโคนต้นมะพร้าวต้นนั้นน่ะที่อยู่กลางลานเลยกลางแจ้งเลย
อืม อืมอืม
เขาว่ามีผู้หญิงอ่ะยืนอยู่ตรงนั้นเลยโคนต้นนั้นเลย
ครับ
ผมก็ด้วยความที่ไม่เห็นก็แต่น้องผมวิ่งเสียสติร้องไห้เข้าไปในบ้านแล้ว
อืม
ด้วยความที่เราเป็นพี่อ่ะผมก็โมโหผมบอกเอ้าถ้าจะมาให้เห็นมาดีๆนะอย่ามาอย่างนี้
อืม อืมอืม
เดี๋ยวจะ สาปแช่งไม่ให้ผุดให้เกิดอะไรเงี้ยเขาก็พูดไป
อือฮึ ครับ
แค่พูดแค่นั้นนะครับพี่กระถางโป๊ยเซียน
อือฮึ
คือบ้านเพื่อนผมจะมีเชื้อจีนเขาจะปลูกโป๊ยเซียนกระถางใหญ่ๆไว้เลย
อืม อืม
หลายต้นมาก ประมาณ วางไว้บนกระเบื้องแบบ40 นิ้วอะไรเงี้ยครับ
ครับ
กระถางโป๊ยเซียนร่วงลงมาเลยพี่
อืมโอ้โฮ
ร่วงลงมาแบบไม่ได้ล้มเพราะแรงลมที่ฝนตกนะครับร่วงลงมาแบบว่าเหมือนคนจับต้นแล้วก็ยกต้นลงมาตั้งกับพื้น
อืม โอ้โฮกระถางใหญ่มากนะน่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ
มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลย
อืม
มันเป็นแบบ เพราะว่าถ้าล้มมันต้องล้มหมดเพราะมันมีกระถางโป๊ยเซียนอยู่ประมาณ 7-8 กระถางได้
อืม
แต่เป็นกระถางต้นเดียวที่เหมือนมีคนยกลงมาวางให้เราเห็นต่อหน้าเลย
อืม
เท่านั้นแหละครับพี่ก็วิ่งเข้าบ้านกันหมดแล้ว
อืมนะครับแล้วอย่างงี้คือมันดูเจอกับเหตุการณ์ดูมันดูหลายเหตุการณ์มากเลยวัดแล้วมันมีจุดสิ้นสุดของมันไหมครับ
ใช่ครับ ครับ จุดที่สุดคืออย่างนี้ครับ
อืม
คือตอนเช้าน่ะ
ครับ
แม่ของเพื่อนผมที่เขาโดนในเหตุการณ์เนี่ยที่เขาเป็น
อือฮึ
ก็ไปจ้าง คือให้ไปไหว้วานให้หมอดูเนี่ย
ครับ
เขามาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
อือฮึ
แล้วทำไมมันถึงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วสรุปแล้วคือเพื่อนผมอะ ดวงตกครับหมอก็บอก
อ๋อ
แล้วสัมภเวสีนะเกาะมาตั้งแต่นั่นเลยตั้งแต่เราสตาร์ทรถเลย
เหรอ
ใช่ครับตั้งแต่เราสตาร์ทรถเลยแล้วเกาะมาไม่ได้เกาะมาตัวเดียวนะครับพี่เกาะมาทั้งหมดสี่ตัวสี่ตน
อืม โอ้โฮ
ใช่ครับเพื่อจะเอาเพื่อนเพื่อนให้เสียชีวิตให้ได้
อืม
แต่โชคดีวันนั้นที่เราไปกันเยอะฮะ
อืม ก็เลย
เดี๋ยวผม ขอเล่าอีกนิดนึง ว่าก่อนจะเข้าบ้านเพื่อนอ่ะประมาณ50 ถึง 100 เมตรอ่ะประมาณ 100 เมตรอ่ะ
อืม อืม
มันจะมีประปาหมู่บ้านอยู่
ครับ
แล้วทีเนี้ยก่อนเขาจะขุดประปาหมู่บ้านเนี่ยเขาจะมีศาลเพียงตาเล็กๆแต่เราอยู่ที่นั่นเราไม่เคยสังเกตเห็นกันเลยนะครับ
อืม
เพราะว่ามันเป็นเหมือนสังกะสีแผ่นสองแผ่นเล็กๆเขาตีเพื่อจะขอพื้นที่เพื่อจะขุดทำประปาหมู่บ้านนะ
อืมๆ
แล้วเราก็ไม่เคยสังเกตขี่ผ่านทุกวันนะครับเพราะหญ้ามันขึ้นรกมากตรงนั้น
ครับ
ครับแล้วหมอคนนั้นเอามาชี้ว่าตรงนี้นะเขาดึงลงไว้สองตนนะ
อือฮึ
ใช่ครับศาลเพียงตาที่ว่าที่เรามองผ่านกันอยู่ทุกวันนะ
อืม
แล้วก็ไปลงที่หน้าบ้านอีกสองตนเพราะเข้าบ้านไม่ได้
อ๋อ
ใช่ครับ
นะฮะนี่ก็คือสาเหตุทั้งหมดทั้งมวลมันจะประจวบเหมาะกับเพื่อนเราดวงตกพอดีพอดวงตกปุ๊บเขาก็จ้องที่จะหาคนไปเป็นตัวตายตัวแทนถ้าพูดแบบนั้นเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
อ๋อจะโชคดีเดชะบุญ
แล้ว สรุป ใช่ครับสรุปแล้วเพื่อนผมก็ต้องไปถือศีล15 วันนะครับนุ่งขาวห่มขาวอยู่ที่วัดแล้วก็
อืม
เขาให้แขวนพระเวสสุวรรณติดตัวไว้ตลอดเลย
อืม อือฮึอืม
เนี่ยครับ
นะสุดท้ายก็
เรื่อง
ปลอดภัยดีไม่ได้มีอะไรหนักหนาไปกว่านี้เนาะ
ใช่ครับปลอดภัยครับ
ได้เลยได้เลยเนาะนี่คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะวัดนะ
ครับ ครับใช่ครับพี่
ได้เลยครับ
เนี่ยเรื่องประมาณนี้ครับผม
ได้เลยขอบพระคุณมากเลยเออนึกภาพตามแล้วก็สนุกดีเหมือนกันนะโชคดีที่ยังมีสตินะเพื่อนก็ยังมีสติตัววัดเองก็ยังมีสติแล้วก็คนในกลุ่มทั้งหมดก็ยังมีสติถ้าเกิดว่าไม่มีสติเตลิดเปิดเปิงไปเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหนักกว่านี้เนาะ
ครับ ใช่ครับ โชคดีที่ไปกันเยอะด้วยครับพี่
อะฮะได้เลยขอบพระคุณมากนะแล้วทีหลังย้ำเลยนะบอกเลยนะไม่ทีหลังเมาไม่ขับนะไม่เอานะ
ครับ ครับผม ครับ
อะฮะ
ครับพี่
ได้ๆๆๆขอบพระคุณมากครับวัด
ได้ครับ ครับครับผมขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ